สมมุติว่ารวย สมมุติว่าเป็นประธานบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ จับจองทำเลทอง แล้วสร้างเมืองให้สูงขึ้นไปเป็นชั้นๆ เหมือนขนมชั้น เคยเห็นเกมนี้กันยังคะ Towerup ก่อร่างสร้างเมือง เกมนี้ถ้าไม่ดูข้างในไม่รู้จริงๆ ค่ะว่าอุปกรณ์เลิศมาก กระดานเกมสองฝั่ง มีถาดแบ่งช่องอุปกรณ์ มีช่องวางกองจั่ว และที่วาง display card จบในถาดเดียว ส่วนบริษัทของเราจะได้กระดานหนึ่งอัน รถก่อสร้าง สี่ คัน และหลังคา สิบ ชิ้น เอาล่ะ พร้อมจะสร้างตึกกันหรือยัง และนี่คือกฎค่ะ สร้างในที่ว่าง สร้างติดกับตึกก่อนหน้านี้ ตึกติดกันห้ามสีเดียวกันต้องคนละสีแบบนี้ และจ่ายค่าสร้างด้วยการช่วยสร้างตึกข้างๆ แบบนี้ค่ะ ยิ่งเล่นตึกข้างๆจะยิ่งเยอะ ก็ต้องจ่ายรอบวงเยอะนิดนึง หลังสร้างเสร็จเอาหลังคาของเรามาครอบตึกใดตึกหนึ่งที่เราเพิ่งเติมตะกี้ครอบตึกน้ำตาลเดินแต้มสีน้ำตาลไปเท่าความสูงตึก
ก็
ตึกไม่มีเจ้าของนะคะ เพราะว่าคนอื่นสามารถมาสร้างแล้วก็ครอบทับของเราได้เหมือนกัน ยิ่งครอบตึกสูง ก็จะยิ่งได้เดินรถพวกเนี้ยไปไกลขึ้นแต้มจบเกมสูงขึ้นพอรถผ่านแถบดาวครบทั้งสี่คันก็จะได้เล่นต่ออีกหนึ่งตาด้วย combo โบ๊ะบะแต่ถ้ายังไม่อยากสร้างตานี้ก็เลือกหยิบการ์ดเพื่อเอาบล็อกเพิ่มก่อนได้ และเมืองนี้ค่ะ ยังมีโจทย์อันแสนท้าทาย วางไว้ สาม ใบเหนือกระดานนู่น อย่างใบตะกี้ ใครสร้างตึกที่มีส่วนล้อมได้ครบ สี่ แห่งก่อน มาสอยคะแนนที่สูงที่สุดแล้วเอาไปเก็บไว้ได้เลย กรวยมีไว้ทำไม ตอนจบเกมให้ดูว่าเรามีหลังคาที่อยู่บนสุดกี่หลัง เดินกรวยไปเท่านั้น แล้วได้แต้มที่ตรงกับกรวยเพิ่มไปอีก แรก ๆ เกมชิลเหมือนไม่มีอะไร เล่นไปเรื่อยๆค่ะ จุดดีๆที่ได้แต้มสูงเริ่มถูกจับจอง สนุกดีได้ใช้ความคิดเล่นกับแฟนได้ แฟนไม่โกรธมากค่ะอ่ะแล้วนี่อะไร ห้าสิบห้า นี่แต้มหรือว่าหัวเราะเยาะเฮ้ยยังไง